มันก็มีนะครับ บางครั้งที่อยากจะยอมแพ้เนี่ย พวกเราต่างก็เจอเวลาที่เราคิดว่า สิ่งที่หวังไว้นั้น มันอยู่ไกลจากเราเหลือเกิน จนเราไม่รู้เลยว่าจะไปยังไงต่อ มันโคตรจะเหนื่อยเลย จะโอดครวญให้ใครฟังดี จะระบายให้ใครฟังได้บ้าง มันแค่รู้สึกไปต่อไม่ไหวแล้ว การที่ต้องผิดพลาดมาหลายครั้ง จนบางทีตอนนี้ก็คิดนะ ว่าวันที่เราจะดีได้กว่านี้อาจจะไม่มีจริงก็ได้ ทางที่เดินอยู่ตอนนี้ทำไมมันถึงลำบากจัง ทำไมต้องทนอยู่แบบนี้ จนถึงตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วว่าจะก้าวต่อไปได้จริงๆไหม ตั้งแต่ตอนปีใหม่ก็คิดว่าจะเริ่มสิ่งดีๆอะไรใหม่ๆได้ และตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งปีแล้ว ดูเหมือนจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลย อาจจะดูแย่ลงด้วยซ้ำ ไม่ได้คาดฝันว่าจะมีเรื่องเลวร้ายขนาดนี้เลย ตอนแรกเต็มไปด้วยความหวังก็จริง แต่ตอนนี้มันกลับมีแต่ความเจ็บปวด มันช่างเป็นเวลาที่ยาวนานจริงๆ มันเป็นเวลาที่คุณต้องต่อสู้ มันเป็นเวลาที่คุณอาจจะแย่ เป็นเวลาที่เรื่องที่คุณไม่คิดว่ามันจะเกิด แต่มันก็เกิดขึ้น แถมยังเกิดแล้วซ้ำๆอยู่อย่างนั้นอีกนั่นแหละ แต่คุณห้ามยอมแพ้เด็ดขาด ถ้าคุณอยู่ในเวลาแบบนี้ คุณต้องทุ่มให้สุดตัว ใช้ทุกอย่างที่ตัวคุณมี ปกติแล้วเมื่อเราเจอเวลาแย่ๆ สิ่งที่เราจะทำก็คือหยุดแล้วก็ยอมไป แต่เมื่อปัญหามันเข้ามา ทางเดียวที่คุณจะผ่านมันไปได้ คือคุณต้องผ่านมันไป ไม่ใช่หยุดและยอมแพ้ อะไรก็ตามที่คุณลงมือทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยแค่ไหน ก็ทำให้มันเต็มที่ไปเลย ห้ามยอมแพ้เด็ดขาด ถ้าคุณยอมแพ้ มันไม่ใช่แค่คุณจะยอมแพ้แค่เรื่องเรื่องนั้น แต่มันเหมือนกับคุณยอมทิ้งความศรัทธาของคุณไปด้วย เมื่อปัญหามันเข้ามาในชีวิต คุณจะสามารถใช้มันได้แค่สองทางเท่านั้น คือใช้มันทำให้คุณดีขึ้น กับยอมให้มันทำให้ตัวคุณแย่ลง และนั่นคือสิ่งที่คุณจะเลือกเอง คุณรู้ไหม ว่าพวกเราก็กำลังทนทุกข์กันอยู่ เศร้าโศกเสียใจ จนอยากจะวิ่งหนีออกไปให้ไกล หนีไปไหนก็ได้ แต่คุณต้องทุกข์ก่อน ถึงจะรู้ว่าสุขคืออะไร และความทุกข์ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะแฟร์กับคุณนะ เพราะชีวิตมันไม่เคยแฟร์กับใครเลย นั่นคือสัจธรรมของมัน แต่คุณจะผ่านมันไปได้ เพราะคุณเกิดมาไม่ใช่เพื่อต้องทนทุกข์ แต่จงเข้าใจความเจ็บปวดและความทุกข์นั้นให้ดี แล้วคุณจะรู้ ว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร วันของคุณ กำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้ ฉะนั้นอย่ายอมแพ้เด็ดขาด ให้เสียงภาษาไทยโดย Spark MiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรา สามารถสนับสนุนได้ผ่านระบบ Super Thanks และระบบ Membership ได้นะครับ
Storytel ด้วย Storytel คุณสามารถฟังหนังสือเล่มโปรดได้ทุกที่ และสิ่งที่ดีไปกว่านั้นคือ Storytel มีคลังหนังสือเสียงขนาดใหญ่ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ทาง Storytel มีข้อเสนอให้กับคุณผู้ฟังของ Spark MiND ทุกคน ในการฟังหนังสือเสียง 2 เดือนแรกในราคาเพียง 149 บาทเท่านั้น ซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ Storytel หนังสือเสียงในมือถือของคุณ
Caliber แพลตฟอร์มการเรียนรู้บนแนวคิด ความสำเร็จที่เรียนรู้ได้ มีคอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จจากหลายวงการมามากมายครับ ในรูปแบบที่ย่อยง่าย และเข้าได้ถึงทุกที่ทุกเวลาในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มคุณภาพการศึกษาในด้านที่ขาดหายไปของคุณ หากท่านใดสนใจ สามารถกดเข้าไปผ่านทางลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ ตัวคุณ